สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาพาเพลิน YouTube นะครับ มหิงสาแชนแนล มหาชาพาเพลินแชนแนล แล้วก็ติดตามทั้งแพลตฟอร์มทั้งเฟซบุ๊กมหิงสานะครับ มื้อนี้ เสียป้าเฮามาเริ่มลองเดินทางกันเบิ่งนะครับ ในคลิปแรกๆในการเดินทางนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มต้นจาก แยก คลองเก้าป้อมตำรวจคลองเก้านะครับมุ่งหน้าบางพลีตำรุมุ่งหน้าคลองขุดนะครับ เป็นถนนบางพลีตำรุ นะครับ ก็จะไป ภารกิจ อยู่ตรงตลาดสุทาวีครับ เลยลอง ถ่ายทอด ลองถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ รับชมบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ว่า มันเป็นเกี่ยวพัฒนาไปส่ำใดถนนหนทาง บางคนอาจจะบ่ทันเคยเห็นนะครับบางคนอาจจะมาอยู่เคยมาใช้ชีวิตอยู่แถวนี้แล้วก็ไปอยู่บ้าน ว่าก็ได้เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปส่ำใดก็คอยติดตามเรื่อยๆนะครับจะพยายามทำคอนเทนต์นี้ออกไปเรื่อยๆ ในเขตสมุทรปราการเนี่ยนะครับ นะอันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์แรก เป็นคลิปแรกนะครับ EP แรกนะสำหรับการเดินทางนะครับบันทึกการเดินทางครับ ติดตามได้ครับเป็นช่องมหาพาเพลิน Channel มหาพาเพลินนะครับ แล้วก็ทาง Facebook ช่องมหิงสานะครับ ก็เชิญติดตามได้นะ ไปกันเลยครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ แยกคลองขุด นะครับ มันจะเป็นแยกระหว่างถนนเทพารักษ์ตัดกับ ถนนเส้นบางพลีตำรุตรงไปก็จะเป็นกิ่งแก้วสุวรรณภูมิพูนสนามบิน ถนนเส้นนี้ครับ เป็นถนนเส้นหลัก ทะลุพุ่นละลาดกระบังลาดกระบังพุ่นละครับ นะครับ ฝั่งทาง ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นไปทะลุถนนสุขุมวิทหมายเลข3สายเก่านะครับ แต่ตรงไปก็ทะลุ ถนน กิ่งแก้วทะลุสนามบินสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิโอ้ยเนาะ บิน9,000นะครับ ซ้ายมือผมก็จะเป็นสนามบอลจงศิรินะซอยจงศิรินะครับทีนี้ผมก็จะเปิดไม้ สนามกีฬาฟุตบอล กลางค่ำกลางคืนก็มาเล่นได้สำหรับพวกเลิกงานทางขวามือผมจะเป็นหมู่บ้านสุทาวีเด้อครับข้างหน้านะ หมู่บ้านสุทาวีทางซ้ายเป็นจงศิริซอยจงศิริมันทะลุกับซอยที่ดินไทย ถ้าไปอยู่แถวนี้ก็สิรู้จักดี นะครับ มันบอกซอยที่ดินไทยรถก็แล่นไปออกทางซ้ายมือผมนั่น ครับ ทางขวาสิเป็น หมู่บ้านสุทาวีเป็นตลาดสุทาวี ขออนุญาตใส่สำเนียงง่ายๆเนาะ จะที่อีสานบ้านเฮานี่แหละ ผมจะไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับ ผมจะมาภารกิจอยู่ตรงตลาดสุทธาวีนะครับ อาจจะเรื่องคลองขุดเนาะ เดี๋ยวจะคอยติดตามใหม่เบิ่งใหม่คลิปหน้า ที่เคยถ่ายคลิปสั้นๆให้ได้สัมผัสบรรยากาศเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนี่แหละ ข้างหน้าผมเมกาโฮมกำลังมาเปิดได้ปี 2 ปีนี่แหละครับ นะครับ ผมก็สิยูเทิร์นตรงข้างหน้า เลยเมกาโฮมมาหน่อยหนึ่ง ชิดขวาก่อนเด้อ ชิดขวาก่อนนะครับ ชะลอแล้ว ยูเทิร์น โอ้ สำหรับถนนเส้นนี้ผมก็เคยเที่ยวทางตั้งแต่เป็นสองเลนเหมือนครับ บ่ทันมีสี่เลนแบบนี้ดอก เพิ่งมาเฮ็ดประมาณ 10 ปี ประมาณ 5 ปีที่แล้วแล้วมั้ง 5-6 ปี ถ้าจำบ่ผิด มาทำถนนเป็นสี่เลน ก็เป็นสองฝั่งทาง ทางกลางจะเป็นคลองน้ำ แต่สวยครับ ถนนที่นี่สวยนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่สวย ถนนที่สวยงาม ยามมื้อคืนนี่สวยงามนะครับ โล่ง บรรยากาศก็มีร้านอาหาร กับข้าวกับน้ำ มีร้านข้าวตอกข้าวต้ม โอ้ ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาว มาหากินข้าวรอบดึกก็บรรยากาศดีครับ กับข้าวร้านอาหารราคาบ่แพงนะครับ โซนนี้ บ่ว่าเป็นหมูกระทะ มีข้าวต้มโต้รุ่ง ตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว ลาบก้อยนี่ โอ้ แฮงหลายครับ ลาบ ก้อย ต้ม โอ้ หลายครับ ว่างๆ เดี๋ยวถ้าจะมีโอกาสไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ มีโอกาสไปกินนะ มีดอกโอกาส แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเทื่อครับ บ่สะดวก เทื่อก็บ่สะดวก ฉันก็มาภารกิจ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเฉยๆ นะครับ ทางซ้ายมือผมตลาดสุทธาวีแล้ว ผมมาฮอดภารกิจผมแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ มาพ้อกันใหม่แป๊บเดียว แป๊บเดียว มา ไปกันต่อครับ ติดๆ แล้วมุ่งหน้า ผมยูเทิร์นกลับมาแล้ว ไปไม่ยัง เมื่อกี้ยังไม่ถึงคลองขุดเด้อ บ่ทันฮอดคลองขุดครับ ยูเทิร์นกลับมาแล้ว ยูเทิร์นตรงยูเทิร์นเมกาโฮมนะครับ ยูเทิร์นเมกาโฮม ก่อนจะถึงแยกคลองขุดครับ ซ้ายมือเป็นตลาด เป็นซุปเปอร์วัน ศูนย์การค้า เอา แล้วก็จะเป็นมหาลัยเซาท์อีสต์บางกอก แน่ ทางซ้ายมือ กับโรงเรียนคลองบางกระเบือ เนี่ย ทางซ้ายมือผมนะครับ นะ ข้างหน้ายูเทิร์นตรงนี้เขาเรียกว่ายูเทิร์นจักรยานเนาะ คนพื้นที่ก็จะเรียกยูเทิร์นจักรยานนะเนาะ ว่ามหาลัยเซาท์อีสต์บางกอก บางพลี ตรงนี้ครับ ซ้ายมือ ตรงข้ามกับโรงงานจักรยานนะครับ โรงงานนี้ก็ โอ้ เป็นโรงงานเก่าแก่เด้ แต่ผมมาอยู่ผมก็เห็นโลด มาใช้ชีวิตแรงงานอยู่สมุทรปราการก็เห็นโลดโรงงานนี่ ทางขวามือผมนี่ เขาเลยติดปากว่ายูเทิร์นตรงนี้อยู่หยัง ยูเทิร์นจักรยานนั่นว่ะ <laughs> ก็เลยนำเขา คนพื้นที่ก็จะรู้ดีว่ายูเทิร์นจักรยานอยู่หม่องใด คลองขุด อ้าว ครับ แยกข้างหน้าจะเป็นซอยจงศิริครับ จงศิริ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย เว้าผิดขออภัยครับ ซอยยิ่งเจริญ หามานี่ ขออภัยเว้าบ่สุภาพ ซอยยิ่งเจริญ นั่น มาอยู่ 10 กว่าปีก็ พี่น้องก็สิว่า ว่ามาอยู่ 10 กว่าปีจำชื่อซอยก็บ่ได้ ปฏิว่า ทางขวามือซอยจงศิริ ทางซ้ายมือซอยยิ่งเจริญ <laughs> ลง บ่ได้ถืกเลขบ่มื้อนี้ คือว่าหลงว่าลืมเนาะ เนาะ สาธุ ถืกนี่แม่ มันแปลกๆ เด้ คนคิงลูกสิถืกเลขบ่เนาะ ซื้อไปอยู่คู่หนึ่งอยู่ ลอตเตอรี่ <laughs> อ๋อ แล้วถ้าคนลูกพี่เพิ่นก็บ่เป็นหยังดอก ก็แล้วมาเรียกลูกพี่เพิ่น แฟนชายนะ ลูกพี่ใหญ่เพิ่นข้างหน้าเนี่ย ตลอ ปั๊มเชล ปั๊มพีที ติดกันเลยตัวนี้ โอ้ เอา ถึงเป้าหมายของผมแล้วครับ ผมจะปฏิบัติงานต่อไปนะครับ เสร็จภารกิจของผมสำหรับมื้อนี้แล้ว ในการเฮ็ดงานนะครับ เดี๋ยวขอชมบรรยากาศของมื้อใหม่ ในคลิปใหม่เด้อ พยายามถ่ายมาให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ในรอบๆ สมุทรปราการ สวัสดีครับ